นี่ครับ มากับเสียโย วันนี้มากับเสียโยนะครับโยกลางทุ่งโยกลางทุ่งนะครับ มา ช่วยนะแต่งกิ่งมงกิ่งไม้ นี่ฝรั่งซื้อมาก็มาปลูกให้ด้วยนะ นายโยก็จะแบกขึ้นรถนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านของ คุณนายแพทนะครับที่อยู่เคหะนะชุมชนเคหะ เคหะ สี่สิบเจ็ดนะสี่หะสี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้โล่งเลยครับโล่งเลยโล่งเลย นะเดี๋ยวได้จะมาแต่งตัวนี้อีกสักหน่อย นะท่านใดที่อยากให้ มาดูแลบ้านนะครับแต่งกิ่งต้นมงต้นไม้ นะดูแลความสะอาดนะเรามีทีมงาน เรามีทีมงานนะครับเรามีทีมงาน นะอยู่โคราชเรานี่แหละเนาะ ราคามิตรภาพ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งแต่งนะครับนี่แต่แก้วนี่แต่งใหม่เลย แต่งสวยเลยนะครับ อ่านี่รอบนอกนะครับรอบนอกรอบนอก รีวิวไปหลายรอบแล้วแหละอ่า เสร็จแล้วขนด้วยนะครับขนไปทิ้งให้ด้วย เป้าหมายต่อไปคือต้นนี้เอาไว้โอกาสหน้านี่เห็นไหมครับ นี่เราแต่งอย่างสวยงามเลย นะแต่งมะม่วงด้วยนี่ต้นมะม่วงอันนี้ผมแต่งเองเนี่ยพี่น้อง เนี่ยแต่งอย่างสวยงามเลย เห็นไหมครับ โปร่ง มีลูกด้วยมีลูกด้วยอันนี้มะเอิกครับมะเอิกนะ คุณนายให้ไปสองต้นนะไม่ลืมไม่ลืมนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อลังการงานสร้างในวันนี้ที่เรา ได้มาช่วยดูแลนะครับ อันนี้จุดหนึ่งที่แต่งนะครับ อ่าจุดหนึ่งที่แต่ง เออตอนนี้สวยแล้วครับสวยแล้วนะ เออแต่งแล้วครับแต่งแล้วแต่งตามใจเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ต้องบอกเร็วๆด้วย <laughs> พอเสียยูเขาจะจัดมาลึงจึงจืดเลย นะเขาก็แต่ง เนี่ยทำมีไม้มา เป็นลงเป็นราวแขวนกล้วยมงก้นไม้อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ราคาเป็นกันเองครับพี่น้องราคาเป็นกันเองเห็นไหม บัวสวรรค์สวยงามเลย ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการ ใช้บริการของพวกเรา งานสวนก็เต็มมือพี่น้องแต่ถ้าหากว่า มีท่านใดสนใจที่อยากให้ช่วย ก็พร้อมนะครับ ก็พร้อมก็พร้อมยินดีครับผม อ่านี่ก็จะขนกลับไปด้วยเนาะ เป้าหมายต่อไปคือต้นชมพู่นะคงจะต้องใช้เวลาเพราะต้นนี้ต้นใหญ่มาก ต้องหาที่ทิ้งพวกเชอร์เรื่องเชอรี่ก็จะแต่งนะครับวันไหนว่างๆก็จะเข้ามาช่วย ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ไส้เดือนบุรักฟาร์มครับผมสวัสดีครับ